สวัสดีค่ะ สวัสดี เวลาบ่าย 2:50 นาทีวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ค่ะ วันนี้แม่ Rin Switzerland จะเข้าไปดูบรรยากาศภายในป่าท้ายหมู่บ้านของพวกเราค่ะทุกคน ก็หลังจากเมื่อวานซืนนี้เนาะ พายุมันเข้าแล้วลมมันพัดแรงมากเลยทุกคนดูนะคะ ต้นไม้ล้มตรงนู้น 2 ต้นเลย แล้วข้างบนโน้นก็ต้นไม้ล้มค่ะตรงนี้ ต้นไม้ล้มอีกตรงโน้น ล้มเต็มเลยอะ นู่น แล้วเมื่อวานเนี่ยพวกเราก็ขึ้นไปดูต้นไม้บนภูเขาสูงนะคะ แต่ว่าข้างล่างนี้แม่รินยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะในป่าเนี่ย ตรงนี้ก็กิ่งไม้หักค่ะทุกคน โค่นล้มนะ เดี๋ยวไปดูระหว่างทางนะคะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ที่เห็นแวบๆก็คือกิ่งไม้ล้มอยู่ค่ะ น้ำไม่เยอะนะ เพราะว่ามันฝนไม่ได้ตกแรงเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันลมแรงวันนั้นนะ ดูสิ น้ำมันก็มีอยู่แค่นี้เองนะ โอ้ความเสียหายนะ คาดว่ามันคงจะล้มกันเยอะแยะเลยแหละข้างในป่านะ ไปดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้แม่รินก็จะไปเดินสำรวจต้นไม้นะคะทุกคนเนาะ หลังจากที่ฝนตก พายุเข้าอย่างแรงแล้วก็พัดต้นไม้ล้มระเนระนาดไปเลยวันนั้น แล้วเมื่อวานนี้พวกเราก็ขึ้นไปดูต้นไม้บนภูเขาเลยเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้มาดูในป่าท้ายหมู่บ้านนี่เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันล้มเยอะแค่ไหน เดี๋ยวก็จะเข้าไปสำรวจในป่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้ฝนก็ยังตกทั้งวันนะคะ ตกแบบเล็กๆ ตกโปรยๆ แล้วก็บวกกับหมอกค่ะ หมอกลง อุ้ยตรงนี้ เนี่ย โค่นเลย ตรงนี้1ต้น2ต้นตรงนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้ตรงนั้นต้นใหญ่ มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้ก็ถอนรากถอนโคนเลยเนี่ย ข้างล่างนี่ ตรงนั้นก็เป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะคะ โน้นฝั่งหนึ่ง ตรงโน้นก็มีอีกต้นหนึ่ง ซึ่งนี่ตรงต้นนี้ก็ถอนรากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นต้นโรสฮิฟ ก็เอ็นลงมาจะนี่เหมือนกันนะเนี่ย โดนลมพัดแรงเกินมันก็เอ็นเนาะ เนี่ย ล้มลงเลยต้นเนี้ย ยาวเลย ต้นโน้นด้วย ไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็ฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดทั้งวันนะ แล้วก็หมอกลง ภูเขาฝั่งโน้นนะหมอกลงทั้งวันเลยนะ อู้ กิ่งอันนี้ก็หักค่ะ กิ่งเกาลัดหรือเปล่าเนี่ย ก็หัก อ๋อไม่ใช่กิ่งเกาลัด โอ้ กิ่งไอ้นี่ ดีนะเจ้าหน้าที่เข้ามาตัดออกจากทางเดินแล้วค่ะ หักนะ นี่ก็หัก โอ้ ภูเขาฝั่งโน้นเต็มไปด้วยหมอกค่ะทุกคน หมอกหนามาก ดูหมอกจากภูเขาฝั่งนั้นนะคะทุกคนสวยมากเลยนะ ดูสิ ว้าว นี่ เงียบมากเลย บรรยากาศสดชื่นนะ ฝนก็ตกเที่ยวตกเที่ยวหยุดทั้งวันเลยค่ะ เป็นป่าที่เราคุ้นเคยอย่างดีนะคะ <laughs> เพราะอยู่มาที่นี่เกือบ20 ปีแล้ว แล้วก็จะมาเดินบ่อยๆอยู่ข้างๆหลังหมู่บ้านนี้เอง ก็เนื่องจากหมู่บ้านของพวกเรามันอยู่กลางป่านะคะทุกคน ข้างหน้านั้นก็เป็นภูเขาเป็นต้นไม้ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ ฝั่งซ้ายมือขวามือข้างหน้าข้างหลังเป็นป่าไม้หมดเลยเนาะ เราก็เลยจะแบบ ชอบเดินในป่า นี่ ไป ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เขต ทางเดินในป่าแล้วค่ะ เริ่มต้นจากจุดนี้แหละ แล้วก็ เมื่อกี้ มีผู้หญิงเขาก็เดินกลับไปแล้วค่ะ คนที่มาเดิน เมื่อกี้ เขากลับไปแล้วแหละ เขามาถึงตรงนี้แล้วเขาก็กลับ เขาคงจะแบบ มันเปียกอะเนาะ ดูทุกคนดูกิ่งไม้นะคะ มันล้ม มันร่วงลงมาพาดตาม ไอ้นี่เต็มเลย แต่มะลินก็จะเข้าไปถึงตรงทางแยกโน้นนะ ไปดูว่า มีต้นไม้ล้มเยอะไหม เพราะว่า ในบริเวณโซนนี้แหละที่มันลมแรงมากๆกว่านั้น แล้วก็ข้างบนถนนฝั่งข้างบนโน้นที่เราขับรถผ่านไปเมื่อวานนี้คือต้นไม้ล้มเยอะมาก แล้วก็ ตรงข้างล่างบริเวณถนนเนี่ยก็ล้ม แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะโค่นเยอะไหม มันจะมีหรือเปล่า ข้างหน้านี้มีต้นสนล้มขวางทางเดินเลยค่ะ 3 ต้น โหยโค่นแบบ โอ้โห ไม่ใช่โค่นก็มีหักก็มีค่ะทุกคน ป๊าด ตรงนั้นเลยนะ ข้างหน้าก็ยังมีอีกเยอะนะที่ล้ม แล้วเขาก็ยังไม่ได้มาตัด นี่เลยค่ะทุกคน ในป่าท้ายหมู่บ้านพวกเรานะ ต้นสนทั้งโค่นทั้งหักเลยค่ะนี่ โอ้โห สูงสูงด้วยนะ ต้นใหญ่ด้วย โค่นก็มีหักก็มีค่ะ 3 ต้น 4 ต้นเลยนะ ตรงนี้บริเวณนี้ แล้วก็ มันขวางทางเดินด้วยค่ะเนี่ย เนี่ยดูสิ มันจะเดินได้ไหม แล้วแปลว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เข้ามาสำรวจนะคะ มันก็เลยเขายังไม่ได้มาตัดเนาะ ดูสิ สำรวจป่าใน สำรวจป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ หลังจากที่ โดนพายุลมแรงวันนั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆกัน ตอนบ่าย 3แล้วค่ะตอนนี้ นี่เลย ดีนะไม่ทับป้ายของเด็กๆที่เขียนไว้ อันนี้เป็นกิ่งนะคะ กิ่งซึ่งมันหักเนาะ แล้วดู ข้างบนนู้น ล้มมาพาดกันนะ ทับกัน กิ่งสน เดี๋ยวแม่ลินจะลองข้ามไปดูนะ ข้างล่างนี่ก็มีค่ะนี่ อันนี้ก็ ถอนรากเลยนะ รากหลุดลงมาเลย ไปดูนะ เป็นยังไง โอ้โห นี่ กิ่งนี้ หักมาเลย นู่น เนี่ยย่านนี้แหละที่มันลมแรงมากวันนั้น ไปเดินไปดีกว่า เราก็เสียวๆอยู่นะ นี่ โชคดีนะไม่โดนป้าย ป้ายบอกทางเดินในป่า โชคดีที่ไม่โดน เนี่ย โห ตรงนั้นก็โค่นค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้เลย โอ้ยนี่ทางเดินมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ตรงนี้ก็โค่นไปนะ ต้นนี้ก็ถอนรากเหมือนกัน ต้นนี้ก็รากหายไปเลย หลุดไปเลยนะ รากมัน นี่ โอ้โห มีป้ายบอกทางอยู่ตรงนั้นด้วยนะ <laughs> ต้นนี้ นี่ดิน ข้างหน้านั้นก็เยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันค่ะ อึ๊บ เนี่ยมันอยู่โซนนี้แหละ เพราะว่าบนตรงนี้มันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งเนาะอยู่ข้างบน และอยู่ข้างบนนั้นก็ล้มเต็มเลยค่ะ โห ดูต้นนี้นะ นี่ ล้มยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยค่ะ ใบไม้ก็กำลังสีสวยนะ ข้างล่าง ภูเขาฝั่งนู้นก็เต็มไปด้วยหมอก เดี๋ยวมารินจะเดินไปอีกสักนิดค่ะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะข้างหน้า คือพอมาถึง ข้ามจากตรงโน้นที่ต้นไม้มันล้มเยอะๆมาถึงบริเวณตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ทุกอย่างก็ ยังอยู่ดีนะ ไม่มีต้นไม้ล้มค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอยู่บริเวณเดียวนะ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านพวกเราวันนั้นคือแม่เรียนก็แบบเสียวมากเลยนะ อยู่บ้านคนเดียว หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ เนี่ย เงียบเชียบมากเลย เนี่ยต้นไม้ทุกต้นก็ยังอยู่ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีฝั่งนั้นแหละ ข้างบนไปตรงโน้นนะที่มันจะล้มเยอะๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะคิดว่าน่าจะเดินกลับแล้ว เพราะว่ามัน เราเข้ามาสำรวจแค่นี้ เพราะว่า เหมือนฝนมันจะตกแล้วตอนนี้มันบ่าย 3:30แล้วค่ะนะฝั่งนั้นนะ ก็หมอกมาละ หมอกเดี๋ยวก็หมอกเดี๋ยวก็แบบ เที่ยวมาเที่ยวไปแวะมาแล้วก็ไปหมอกกับข้างล่างนี่นะเป็นขาวๆนี่คือหมอกหมดเลย ไป ตอนนี้ก็จะเดินกลับบ้านกัน คนเดียว เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกนิดๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มหยุดแล้วแหละ แต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกแม่ลินก็จะเดินเข้าไปดูในบริเวณ ป่าข้างบน ซึ่งมัน วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปแหละตอนแรกแต่ว่าพอดีฝนตกเลยไม่ได้ไป ก็เลยแวะเข้ามาดูตรงนี้ก่อน เพราะมันยังมีหลายที่ที่อยากจะไปดูอยู่ค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วยตรงข้างบนโน้น ตรงป่าเห็ด เห็ดร่มด้วย ไป กลับบ้าน อยู่คนเดียวเวลาเดินก็ต้องมาเดินคนเดียวนะคะ ถ้าสามีไม่อยู่ก็ต้องมาเดินคนเดียว ถ้าวันไหนสามีอยู่ก็ค่อยโชคดีหน่อยแกเดินเป็นเพื่อนเนาะ โอ้โห รากไม้ตรงนี้ คือบริเวณที่มันล้ม เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะ มันถอนออกมาทั้งรากเลยนะ นี่ ถอนออกมาเลย เนี่ยป้ายทางบอกทางของเราก็ ไปด้วยดูดินเนี่ย ดินตรงนี้มันก็เกือบนี่เลยค่ะทุกคนดู หินเนี่ย ระวัง ระวัง นี่แหละ เดี๋ยวมาดูตรงที่มัน ล้มเยอะๆนะคะทุกคน นี่ ข้างบนเลย บริเวณนี้เลย ป้ายบอกทางอีกนิดเดียวก็จะโดนแล้วนะ โชคดีไป แต่เดี๋ยว อีกไม่นานก็คงเจ้าหน้าที่กรม ที่เขาดูแลป่าค่ะ เขาก็จะมาตัดออกเนาะ ช่วงนี้เขาก็ยังต้องไปตัด หลายที่อยู่ค่ะ นี่ ไป นู่นข้างล่าง ก็มีค่ะล้มนะ ต้นนั้น ก็ล้มเหมือนกัน ทุกคนดูมันยาวมากเลยนะ เห็นไหมตรงนี้เป็นรากของต้นนั้นนะคะ มันก็ล้มยาวมาทางนี้เลย นี่มาหาป้ายตรงนี้ ป้ายบอกทาง นี่ ตรงนี้ก็อันนี้ก็ล้มลงมาคาตรงอะไรนะ ตรงง่ามของต้นนี้แล้วก็ กิ่งหักโค่นลงมาตรงนี้ ดีนะป้ายตรงนั้นไม่โดนนะ ป้ายที่เด็กๆนักเรียนเขามาทำไว้อะค่ะ มันไม่โดนโชคดีไปเนาะ เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า อยู่คนเดียว สถานการณ์แบบนี้มันก็จะเสียวๆอยู่นะ นี่ปกติทางเดินมันก็ตรงนี้แหละ มันก็มาล้มขวางทางเดินเลยเนาะ นี่ นู่นข้างล่างก็มีค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นแวบๆ ข้างล่างก็ล้มตรงนู้นค่ะ เห็นไหมต้นนี้ ล้มเหมือนกัน โอ้ นี่ทางเดินนะคะทุกคน ไปกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปดูเห็ดดอกนั้นนะ ดอกใหญ่มากเลย โอ้ เห็ดล่มเหรอ ดอกเบ้อเร่อเลย เห็ดล่มโดนฝนนะ เปียกหมดเลยค่ะ ดูสิ โอ้ ดอกใหญ่มาก เอาไว้นี่เนาะ ไว้เหมือนเดิม หมอกมาแล้ว หมอกกำลังมาแล้วค่ะทุกคน ดู ทางเดินมาเมื่อกี้นะ เราอยู่บนถนนก็จะได้ยินเสียงรถ แล่นไปแล่นมานะคะ เมื่อกี้ได้ เสียงรถน่าจะเป็นรถตรัตโตเร ก็คือประมาณว่า รถอะไรล่ะ รถแต๊กๆบ้านเรา รถขนหญ้าขนอะไรพวก รถ สำหรับใช้ขนสิ่งของอะค่ะ ตรงนี้ก็มีนะ ที่มันล้ม นี่เห็นไหม มันล้ม มัน ทับกันเนี่ย หักเลยนะ ต้นไม้ทั้งต้นหักเลย นี่ บริเวณไกลๆฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนเห็นขาวๆนี่ก็คือหมอกหมดเลยนะ ข้างหน้านี้ก็ด้วยค่ะ หมอกเริ่มจะมาแล้ว โน่น ข้างบนนี้หมอกหมดเลยค่ะ นี่ ไป ตอนนี้แม่ Rin ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะ ท่านผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้แม่ Rin ด้วยนะคะ แล้วก็ กลับมาดูกันในคลิปต่อไปค่ะ กลับมาติดตามเนาะ ให้กำลังใจกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หมอกมาแล้ว ด้านหลังเหมือนเราอยู่บน <laughs> ในเมืองสวรรค์เลยนะตอนนี้ดูค่ะ เต็มไปด้วยหมอกนะ